Shawty hit a million views, we gon' celebrate. Dreams turn real, girl, you levitate. Keep on shining, never hesitate. We gon' raise a glass, it's your time, elevate. From the ground up, now the world gon' see. Little queen on the mic, that's a victory. All the haters talk low, but you ride the beat. Now a million eyes locked, girl, you can't be beat. We vibing, we dancing, the lights so bright. Your voice hit the crowd, take us to new heights.
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สบายดีพี่น้อง สปป.ลาวทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศครับ วันนี้นะครับขอแสดงความยินดีกับน้องธิดาลาว ศรีวิไล แล้วก็อาจารย์ภู ศรีวิไลเป็นอย่างยิ่งนะครับ บทเพลงหอบฝันข้ามโขง ตอนนี้มาแตะที่ 1 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือว่ามาตามนัดครับ เพราะว่าผมพูดไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วว่า วันนี้นะครับในช่วงเย็นๆเนี่ยถึงล้านแน่นะครับ เพราะว่าดูอัตรานะครับเร่งของการเพิ่มของยอดวิวแล้วรู้สึกว่าระยะ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย ยอดวิวของเพลงหอบฝันข้ามโขงเนี่ยนะครับ จะเพิ่มขึ้นนะครับ จะเพิ่มขึ้น จากที่มีอัตราวันละประมาณ 3-4 หมื่นวิวก็กลายเป็น 5-6 หมื่นวิวครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกนะ เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับด้วยที่บรรดาพี่ๆในวงการ ไม่ว่าจะเป็นพี่อาอายนะครับ พี่อุ๋งอิ๋งนะครับ ที่มีความเมตตาต่อน้อง รวมทั้งแม่หน่อยนะครับของอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ ที่มีความเมตตาต่อน้องได้นะครับ ติดต่อมาขอให้น้องเข้าไปรับชุดจากบรรดาพี่ๆ ก็เหมือนกับรับพรแหละครับ จากรุ่นพี่ อาอายเองเนี่ย เห็นว่ามีอายุประมาณ 13 ปีก็เป็นรุ่นพี่เล็กน้อยนะครับ ส่วนพี่อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จะเป็นรุ่นพี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แต่ทั้งสองคนก็ถือว่าได้ให้สิ่งที่ดีนะครับ ให้กับน้อง ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในเส้นทางชีวิตการเป็นนักร้องของธิดาลาว ศรีวิไลนะครับ ซึ่งทางอาจารย์ภู ศรีวิไลเองนะครับ ดูท่าทางคุณพ่อก็มีความภูมิใจนะครับ ว่าเกินคาดนะครับ ทางอาจารย์ภู ศรีวิไลก็ไม่คิดว่าน้องธิดาลาวจะทำได้สำเร็จนะครับ ในระดับนี้นะครับ เนื่องจากเป็นซิงเกิลแรกของเด็กอายุแค่ 11 ปี แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่อาจารย์ภู ศรีวิไลบอกว่าคาดไม่ถึง และเป็นคือเบื้องต้นนะที่ได้น้องธิดาลาวมาเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ย ก็ทำให้อาจารย์ภู ศรีวิไลนะครับ แล้วก็ภรรยาก็คือคุณแม่ผึ้งเนี่ย มีความสุขแล้วครับ ในผลงานของลูกสาวนะครับ คนนี้นะครับที่ ตั้งใจนะครับร้อง ตั้งใจนะครับในการที่จะ สื่อสารกับบรรดาแฟนๆนะครับให้ได้เห็นบุคลิกที่ค่อนข้างจะมีความร่าเริงแจ่มใส นะครับกล้าแสดงออก ตามวัยครับแล้วก็ดูแล้วน่ารักนะครับทำให้นะครับกระแสความนิยมตอนนี้ผมบอกไปเลยครับว่า น้องธิดาลาวตอนนี้เนี่ย กำลังมีชื่อเสียงในประเทศไทยแล้วครับอย่างรวดเร็วจะว่าภายในข้ามคืนก็ได้เพราะว่าเพลงนี้เพิ่งปล่อยมาไม่ถึงเดือนครับ จากนะครับเด็ก นะครับที่สป.ลาวเด็กตามบ้านนอกคอกนาเราธรรมดานี่แหละ นะครับชีวิตเองก็เป็น จะว่า ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ นะครับไม่ทราบว่าอยู่กับแม่นะครับคุณแม่ก็มีสามี นะครับคนใหม่แล้วก็ตัวเองก็ยังไม่รู้ว่า พ่ออยู่ที่ไหน แล้วก็มาเป็นบุตรของ บุตรบุญธรรมนะครับของอาจารย์ภูศรีวิไลด้วยความ กรุณานะครับของบรรดา ของครูเพลงนะครับอาจารย์ภูศรีวิไลที่ ให้โอกาสชีวิต ให้กับน้องธิดาลาวในครั้งนี้นะครับ และในวันนี้นะครับผมคิดว่านะ ในก้าวต่อไปของธิดาลาวน่าจับตามองอย่างยิ่ง เพราะว่าตอนนี้ ผมคิดว่าธิดาลาวเนี่ยอยู่ในกระแส นะครับที่จะทำให้น้องเนี่ย พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆวันนี้นะครับอาจารย์ภูศรีวิไล และนะครับแม่พึ่งนะครับภรรยาได้ออกมายืนยันนะครับว่า อาการ ที่นำธิดาลาวมาเป็นบุญธรรมเนี่ย ก็คือการนำมาเป็นลูก นะครับหลายคนที่อาจารย์ภูศรีวิไลปั้นมาเนี่ย อาจารย์ภูเป็นคนใจกว้างขวาง นะครับไม่ได้ดึงเด็กไว้ถ้าเด็ก มีโอกาสอาจารย์ภูก็ผลักเข้าไปสู่ ค่ายเพลงใหญ่ๆนะครับหรือพื้นที่ที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาจะได้เจริญเติบโต นะครับก็มีทั้งประสบความสำเร็จบ้างนะครับไม่ประสบความสำเร็จบ้าง แต่สำหรับธิดาลาวเนี่ยไม่เหมือนคนอื่น นะครับไม่เหมือน นักร้องนับร้อยที่อาจารย์ภูศรีวิไลเคยเขียนเพลงเคยสนับสนุน นะครับในฐานะเป็นครูเพลง แต่ธิดาลาวศรีวิไลเนี่ย ถือว่าเป็นลูกนะครับ เป็นลูกเป็นตัวแทนของอาจารย์ภูศรีวิไล นะครับ เพราะว่า บุตรจริงๆลูกจริงๆของอาจารย์ภูศรีวิไลเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นชอบไปเส้นทางอื่น นะครับไม่ได้ มาในเส้นทางร้องเพลงหรือชอบเพลงอะไร ดูแววแล้วเนี่ย ทำให้ อาจารย์ภูศรีวิไลคาดว่านะ มรดกทางด้านเสียงเพลงความสามารถต่างๆเนี่ย ที่นะครับอาจารย์ภูศรีวิไลมีเนี่ย จะมอบส่งต่อให้กับลูกสาวคนนี้ครับ ดังนั้นคำพูดเหล่านี้ของคุณแม่พึ่งเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า น่าจะมีการบ่งบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างว่า ธิดาลาวเนี่ยอย่างไรอาจารย์ภูศรีวิไลจะส่งให้สุดครับ นี่คือการพิสูจน์ผลงาน ชิ้นเอกของชีวิต การเป็นครูเพลงและนักร้องลูกทุ่งของอาจารย์ภูศรีวิไลแน่นอนครับ เรื่องแบบนี้แหละครับที่ผมอยากจะกราบเรียนว่า ท่านจับตามองให้ดีนะครับก้าวเดินต่อไป ของธิดาลาวซึ่งผมเคยบอกว่าอาจารย์ภูศรีวิไลเนี่ย ท่านจะส่งขึ้นดีแน่ๆครับ อย่างปราณีตอย่างตั้งใจอย่างทุ่มเทด้วย เพราะว่าน้องธิดาลาวศรีวิไลเนี่ย อนาคตจะกลายเป็นทายาททางด้านบทเพลงและสิ่งที่อาจารย์ภูรักที่สุดก็คือเพลงลูกทุ่ง นี่แหละครับเป็นสิ่งที่น่าจับตามอง ซึ่งมันจะมีผลดี2อย่างนะครับ2อย่างที่ว่านี่คือ1อาจารย์ภูเนี่ยจะได้ทำผลงานที่ดีที่สุด นะครับในชีวิต ผลงาน masterpiece ในระยะหลังเนี่ย นะครับ อาจารย์ภูจะต้องนะครับทำออกมาเพื่อ ธิดาลาวอย่างเต็มที่ความสามารถของอาจารย์ภูศรีวิไล นะครับจะทำให้อาจารย์ภูศรีวิไลเนี่ยได้รับเกียรติในฐานะครูเพลงเพิ่มมากขึ้น ส่วนนะครับ บุตรบุญธรรม นะครับคือ น้องธิดาลาวศรีวิไลที่ซึ่งถือว่าได้รับมรดกลูกทุ่ง จากอาจารย์ภูศรีวิไลเนี่ย เมื่อได้รับผลงานในระดับ masterpiece นะครับที่ดีที่สุดในชีวิตของพ่อเนี่ย จะมอบให้ไปเรื่อยๆเนี่ย จะทำให้ชื่อเสียงของธิดาลาวศรีวิไลเนี่ยโด่งดังขึ้น จุดนี้แหละครับมันเป็นสองพลังบวกนะผมว่า เป็นสองพลังบวกซึ่งมันดีเหลือเกินนะครับ ดีเหลือเกินนะ ถามว่าความสามารถของอาจารย์ภูศรีวิไลเนี่ย นะครับ มีความสามารถทางด้านการแต่งเพลงที่ดีไหม ผมเท่าที่ผมมองดูผมการันตีครับว่าอาจารย์ภูศรีวิไลมีพรสวรรค์ทางด้านนี้ และนะครับรอพิสูจน์ผลงานที่ดีที่สุด นะครับซึ่ง ตอนนี้มีลูกสาวคนหนึ่งมารองรับผลงานนั้นแล้ว ด้วยน้ำเสียงด้วยพลังเสียงซึ่ง อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงหรือพี่อุ๋งอิ๋งนี่บอกว่า เป็นแหบมหาเสน่ห์ น้ำเสียงของน้องธิดาลาวจะเป็นเสียงที่ คุณแม่หน่อยว่าเป็นเสียงกว้าง เป็นเสียงกว้างเป็นเสียงศาสตร์เป็นเสียงหมอลำเป็นเสียงลูกทุ่งแท้ๆ แต่มีความแหบ คล้ายๆเสียงสายันสัญญานั่นแหละครับถ้าเป็นฝ่ายชาย แหบแบบนี้เนี่ยจะเป็นแหบที่ ทำให้เปิดเพลงน่าฟังทำให้มีผู้คนชอบ และนะครับธิดาลาวศรีวิไลเนี่ย จะเติบโตโดยขึ้นมาด้วยความว่าเป็นนักร้องและบทเพลงอย่างเต็ม 100% ในเส้นทางของอาจารย์ภูศรีวิไล และที่สำคัญ น้องธิดาลาวศรีวิไลเนี่ย นะครับได้รับความเมตตานะครับสงสาร การสนับสนุนจากบรรดาแฟนคลับ อย่างกว้างขวางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับนักร้องท่านอื่นๆอย่างพี่อุ๋งอิ๋งพี่อายหรือคนอื่นนะครับ เมื่อมาฟังเพลงของธิดาลาวแล้วเนี่ยได้หลายคนก็ชอบครับในน้ำเสียง ใน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นธิดาลาว ดังนั้นนะครับ ผมคิดว่าน้องจะไปได้ดีแน่ และที่สำคัญที่สุดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ บรรดาพี่ๆในวงการนี่แหละครับ ที่ให้ความเมตตานะครับกับน้องธิดาลาว วันนี้นะครับ ธิดาลาวผ่าน 1 ล้านวิวเรียบร้อยแล้ว น่าดีใจมากครับ แล้วก็ยังไม่หยุดนะ ตอนนี้ 1,220,000 วิวเสร็จแล้ว ผมคิดว่ายังจะเพิ่มขึ้นไปได้อีกนะครับ คงจะเพิ่มขึ้นไปได้อีกนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าจะกี่แสน หรือจะเป็น 2 ล้านวิวไหม ไอ้เรื่องนี้มันก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ อยู่กับพี่น้องแหละครับ บ่ได้อยู่กับนักฮ้องแล้วล่ะตอนนี้ ว่าสิซอยกันไลค์ ซอยกันแชร์ ซอยเข้าไปเบิ่งนะครับ เพื่อจะให้ธิดาลาวศรีวิไลเนี่ย ได้รับนะครับ เพลงหอบฝันข้ามโขงเนี่ย จะได้ปรากฏต่อสายตาผู้คนมากขึ้น ยิ่งยอดวิวเพิ่มขึ้นนะครับ เพลงเพลงนี้ก็จะไปปรากฏต่อสายตาผู้คนกว้างขวางขึ้นในอินเทอร์เน็ต ตัวนี้แหละครับ ถ้ารักน้องธิดาลาวก็ช่วยกันครับ ช่วยกันมาดูนะครับ มาดูมาฟัง ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องขอร้องหรอก ผมคิดว่าหลายๆท่านก็อยากจะฟังเพลงนี้อยู่แล้วครับ ก็คือฟังไม่เบื่อนะ ฟังไม่เบื่อยังฟังได้เรื่อยๆ ตัวจุดนี้แหละครับ เป็นจุดที่การันตีว่า ระหว่างพ่อกับลูกนะครับ อาจารย์ภู ศรีวิไล เนื้อเพลงของอาจารย์ภู ศรีวิไลนี่ดีนะครับ เนื้อเพลงดี เพลงดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือนักร้องก็ดีด้วย นี่คือเหตุผลที่ทำไมยอดวิวเนี่ย ของน้องธิดาลาวศรีวิไลในเพลงหอบฝันข้ามโขงเนี่ย มีอัตราเร่งที่เพิ่มขึ้น <laughs> ยิ่งนานไปยิ่งมีคนดูมากขึ้น เพราะว่าค่ายเพลงของอาจารย์ภู ศรีวิไลยังเป็นค่ายเล็กครับ การประชาสัมพันธ์เวทีก็ยังไม่มีให้ขึ้นนะครับ เป็นของตัวเอง ทำให้การเติบโตของธิดาลาวเนี่ย เกิดขึ้นด้วยการบอกปากต่อปาก ด้วยการเอื้ออาทรนะครับ ของพี่บรรดาพี่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้ชุด ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกถึงความรักต่อธิดาลาว ทำให้ FC แฟนคลับของบรรดานักร้องซูเปอร์สตาร์อย่างอุ๋งอิ๋ง หรือน้องอาอายหรือคนอื่นเนี่ย หันมามองว่ามาสนใจเด็กคนนี้ ว่าเอ๊ะ น้องคนนี้เป็นใคร ทำไมพี่ๆเขาถึงรักแบบนี้นะครับ เมื่อแฟนคลับต่างๆสนใจแล้ว ก็จะติดตามมาฟังผลงานนะครับ พอติดตามมาฟังผลงาน อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ไงฮะ เพลงดี นักร้องดี ทำให้เพลงนี้มียอดวิวในช่วงปลายๆ ใกล้ๆจะเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับ ช่วงหลัง 10 กว่าวันเป็นต้นมาเนี่ย ยอดวิวยังทรงตัวและเพิ่มขึ้นเล็กน้อยด้วย และมีท่าทีจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าน้องธิดาลาวเนี่ย มีโปรแกรมการขึ้นเวที ไม่ว่าจะเป็นหมอลำเสียงวิหคนะครับ อลังการโชว์ หรือว่าระเบียบวาทะศิลป์ จุดนี้นะครับ FC ต่างๆนะครับ ที่มีอยู่ในเสียงวิหค ระเบียบวาทะศิลป์นะครับ จะได้เห็นความน่ารัก และแน่นอนครับ เรื่องราวของน้องธิดาลาวศรีวิไลนอกจากจะอยู่ในวงการลูกทุ่งหมอลำแล้ว ก็จะมีแฟนๆนะครับทั่วไป ที่อาจจะไม่ได้ดูลูกทุ่งหมอลำแต่นะครับชอบในน้ำเสียง นะครับเป็นแฟนๆที่รักเพลงลูกทุ่ง ก็จะมีสาขาหนึ่งครับเพราะว่าเพลงของอาจารย์ภูศรีวิไลเนี่ย เป็นเพลงลูกทุ่งแท้ๆครับ ทำให้มันเกิดเขาเรียกว่าเป็นแมสครับคือเป็นมหาชน ทำให้คนทั่วไปนี่ชอบเพลงนี้ได้ง่าย มันอยู่ที่เพื่อนๆช่วยกันแชร์หรือเปล่าครับ ช่วยกันแชร์ช่วยกันดู จะทำให้เพลงเพลงนี้เนี่ย นะครับ กระจายไปมากขึ้นกว่านี้ และสิ่งที่ส่งผลดีกับน้องธิดาลาวคือ ชื่อเสียงที่เพิ่มมากขึ้น เส้นทางน้องจะไปได้ดีมากขึ้น เรื่องนี้ไม่ใช่ถึงล้านวิวแล้วนะครับพอใจยังไม่ใช่ครับ ยังต้องช่วยสนับสนุนกันอีกต่อไป รวมทั้งผลงานของอาจารย์ภูศรีวิไลด้วยครับ แล้วก็ในระยะต่อไปนะครับ ผมอาจจะนำเสนอเรื่องราวของ นักร้องของภูผาเรคคอร์ดด้วยนะครับ ก็คือน้องแหม่มศรีสุดานะครับเป็นนักร้อง จากเซโนเหมือนกันนะครับจากอุทุมพรเมืองอุทุมพรนะครับแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวนะครับซึ่งน้อง กำลังจะมีผลงานซิงเกิลแรกออกมานะครับ ก็ยังไงยังไงก็ขอการสนับสนุนจากบรรดาเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเพราะว่า น้องเขามีความตั้งใจในการร้องเพลงจริง น้องแหม่มศรีสุดาเนี่ยอยู่นะครับหมู่บ้านเดียวกันกับน้องธิดาลาวศรีวิไล นะครับและเป็นญาติเครือญาติกันด้วย และแหม่มศรีสุดานะครับของภูผาเรคคอร์ดเนี่ยไม่ใช่เห็นธิดาลาวดังและเริ่มจะสร้างแล้วเราจะไปดึงมาไม่ใช่นะครับ มันโลกกลมมาก นะครับอาจารย์ภูศรีวิไลเนี่ยก็ตอนแรกก็ยังไม่รู้จักผมยังไม่รู้จัก ท่านก็ไปนำธิดาลาว มาหัดร้องเพลง ส่วนทางภูผาเรคคอร์ดเนี่ย ก็ไปเจอแหม่มศรีสุดานะครับ ทั้งอีกรูปแบบหนึ่งก็คือมาในสายงานของผม นะครับเป็น ลูกนะครับ ของญาติของคนที่ทำงานกับผม และนะครับแหม่มศรีสุดาเนี่ย ได้รับการแนะนำนะครับผมฟังเสียงดูแล้วดูหน้าตาดูเสียงดูบุคลิกแล้วเนี่ย ถือว่า นะครับเป็นนักร้องที่ดีมากๆคนหนึ่ง น่าจะได้รับการส่งเสริมนะครับ ดังนั้นผมจึงตัดสินใจทางภูผาเรคคอร์ดตัดสินใจว่า จะนะครับทำเพลงซิงเกิลแรกให้น้อง และนะครับพอต่อมาถึงรู้ครับ ว่าแหม่มศรีสุดาเนี่ยอยู่ หมู่บ้านเดียวกันกับ น้องธิดาลาว และเป็นเครือญาติกันด้วย นี่มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ครับเขาเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างมันจัดสรรนะ มันเป็นเรื่องของกาลเวลาเรื่อง บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอธิบายไม่ได้ครับ ผมถึงบอกว่าไปเจอมาสองคนแต่กลับว่าทั้งสองคนเนี่ย มีความ สัมพันธ์กันเป็นเครือญาติกัน อย่างที่เราไม่รู้ และอาจารย์ภูศรีวิไลกับผมก็ไม่เคยรู้จักกัน แต่มีข้อต่อโซ่ตรงกลาง คืออาจารย์โก้ลำดวนมิวสิก ซึ่งผมก็รู้จักอาจารย์โก้มานานเหมือนน้องชาย ส่วนอาจารย์โก้ก็ไปรู้จักอาจารย์ภูศรีวิไลก็เป็นเหมือนน้องชายอาจารย์ภูเหมือนกัน และวันหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ผมได้เจอกับอาจารย์ภูและได้เจอกับน้องธิดาลาว และก็ถามไปยังน้องแหม่มน้องแหม่มบอกว่า น้องแหม่มก็ตกใจว่าเอาธิดาลาวเนี่ยเป็นญาติญาตินะครับธิดาลาวเนี่ยอาจจะยังจำพี่ไม่ได้เพราะยังเล็กมากนะครับ พี่เขามาทำงานหรือเรียนจบแล้วเนี่ยที่บ้าน แต่พี่ๆเขาจำน้องได้นะครับ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมว่าโลกมันกลมมากนะครับ ทุกสิ่งอย่างมันจัดวางคือมันชักพานะทำให้เรามาเจอกับสิ่งที่มันเหมือนจุดท้ายตำตอนอยู่ใกล้กันเหลือเกินนะครับ สิ่งที่เราไม่เคยรู้จักกันมันก็มารู้จักกันนะครับ เรื่องแบบนี้ครับเป็นเรื่องที่ผมคิดว่านะ มันเป็นเสน่ห์นะเป็นเสน่ห์ของชีวิตเสน่ห์ของโลก ว่าบางสิ่งบางอย่างมันทำให้เรารู้สึกเอามาขบคิดนึกคิดเหมือนกันว่า มันมีสิ่งบังเอิญหรือไม่ หรือมันเป็นสิ่งที่กำหนดด้วยโชคชะตา อย่างธิดาลาวศรีวิไลเนี่ยข้ามมาเมืองไทยได้ยังไม่ถึงคือออกซิงเกิลได้ยังไม่ถึงเดือนนะครับ แต่ณวันนี้ผมเชื่อนะ มีคนหลายล้านคนรู้จักธิดาลาวศรีวิไลแล้ว และน้องกำลังมีอนาคตที่สดใสนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับนะครับ พี่น้องทางสปปลาวด้วยนะครับว่าลูกหลานของท่านกำลังสร้างชื่อเสียงในประเทศไทยอยู่ครับตอนนี้สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องธิดาลาวอีกครั้งหนึ่งครับ และขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ภูศรีวิไลอย่างยิ่งครับ ขอบพระคุณมากครับ